คอมโบที่ตัวเกมให้มาจะใช้ได้ขนาดไหน มีประโยชน์หรือเปล่า คุ้มที่จะฝึกกดไหม เราไปดูกันครับ กับใน Azucena Combo Trials
La mezcla de Azucena es genial. Tú también lo crees, ¿no?
คอมโบแรก Down Forward 2 Heat Burst Heat Smash เหมือนกันทุกตัวครับ ใช้จริงไม่ได้ ข้ามเลยครับ คอมโบนี้ คอมโบที่ 2 Down Forward 2 Tornado ด้วย Down Forward 4 1 จบด้วย Forward 3 2 โครงสร้างคอมโบครบ กดง่าย แต่ว่าเบาเกินไปก็ไม่ควรกดครับ คอมโบที่ 3 Down Forward 2 Tornado ด้วย Down Forward 4 1 จบด้วย Back 4 3 4 3 เปลี่ยนตอนจบจากคอมโบที่ 2 นิดหน่อย ได้ damage เพิ่มขึ้นมาจาก 45 เป็น 50 ยังไงก็ยังถือว่าเบาอยู่ดีครับ ไม่ควรกด คอมโบที่ 4 Up Forward 4 Tornado ด้วย Down 3 3 4 จบด้วย Back 4 3 4 3 ถ้าจะให้พูดจริงๆ 60 damage ก็ถือว่าไม่แย่เลยครับ แต่อาจจะต้อง dash นิดนึงตอนจบคอมโบ แต่ว่ามันก็มีคอมโบที่ดีกว่านี้ครับ จะฝึกกดเป็นตัวเลือกก็ได้ แต่สำหรับผมเลือกที่จะไม่กดน่าจะดีกว่า คอมโบที่ 5 อยู่ในระหว่าง Heat Back 3 Heat Dash Tornado ด้วย Down Forward 4 1 จบด้วย Forward 2 1 4 สำหรับ Heat Dash 45 damage ก็ถือว่าเบาเกินไปครับ ก็เหมือนเดิม มีคอมโบอื่นที่ดีกว่า คอมโบที่ 6 While Standing 2 Down 2 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย1บวก2จบด้วย 3 3 52 damage ก็เหมือนเดิมครับ เบาเกินไป แต่ก็จะเริ่มเห็นการใช้ท่า down 2 3 ที่จะเข้า Stand Lift ถือว่าเป็น filler หลักในคอมโบ Azucena เลยครับ คอมโบที่ 7 Counter Hit Back Turn 1บวก2 Tornado ด้วย Forward Forward 3 แล้วจบด้วย down 2 3 เข้าลิฟต์3 1 59 damage จาก Back Turn Counter Hit Launcher กดไม่ยากแต่ว่ายังไงก็ไม่คุ้มครับ เพราะว่าคอมโบจาก Counter Hit มันควรจะได้แรงกว่านี้ เพราะฉะนั้นกดคอมโบอื่นดีกว่า คอมโบที่ 8 Counter Hit Back Turn 1บวก2 down 2 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย 4 1 2 แล้วจบด้วย While Landing 3 2 63 damage จาก Back Turn Counter Hit Launcher ก็ไม่แย่ครับ ถ้าจะให้พูดคอมโบนี้ใช้ได้จริงเลยครับ และบางคนก็กดด้วย ยกเว้นตอนจบนะ เปลี่ยนตอนจบ While Running 3 2 เป็นอย่างอื่น คอมโบที่ 9 While Standing 2 4 3 down 2 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย1บวก2จบด้วย Forward 2 1 4 ผมก็ไม่พูดอะไรเยอะกับคอมโบนี้ครับ และค่อนข้างเป็นที่น่าแปลกใจมากๆสำหรับคอมโบนี้ เพราะว่าคอมโบนี้เป็นคอมโบที่เขากดกันเป็นปกติเลยครับ ถึงบางคนอาจจะไม่ใช้ แต่สำหรับมือใหม่คอมโบนี้ใช้ได้จริงครับ และกดไม่ยากด้วย มีแค่ dash ตอนสุดท้ายเพื่อไปจบคอมโบ ซึ่งคอมโบปกติเขาก็ต้อง dash ไปจบคอมโบกันอยู่แล้ว ก็ฝึกไว้ก็ไม่เสียหายครับ คอมโบที่ 10 up forward 4 down forward 3 down forward 1 down 2 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย1บวก2จบด้วย forward 4 4 รูด3 ได้ 67 damage ก็ใช้ได้จริงแน่นอนครับ ถือว่าน่าแปลกใจที่เป็นคอมโบปกติที่ควรจะกดเลยครับ ความยากของคอมโบนี้ก็จะอยู่ที่การกด forward 4 4 รูด3 ท่ารูดนี่แหละครับ อาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้วิธีกด มันก็มีวิธีลัดง่ายๆ ก็คือ หลังจากที่กด forward 4 แล้วก็กดสแปม3 4 รัวๆ หรือว่ากด3บวก4รัวๆ ไปเลยหลังจาก forward 4 เลยก็ได้ครับ ใช้ได้กับทุกท่าที่ต้องรูดปุ่มทุกตัวละครเลย คอมโบที่ 11 อยู่ในระหว่าง Heat Down forward 2 4 3 forward 1บวก2 Heat Dash Down 2 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย1บวก2จบด้วย back 4 3 4 3 จ่าย Heat แต่ได้ 60 damage เบากว่าคอมโบที่ให้มาแล้วไม่จ่าย Heat อีก พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องกดครับ เป็นคอมโบที่ค่อนข้างยาว แต่เบามากๆ ถ้าจะให้กดคอมโบนี้กดคอมโบที่ไม่ใช้ Heat จะดีกว่าครับ คอมโบในเกมก็เป็นเหมือนแค่แนวทางเฉยๆ อาจจะใช้จริงไม่ได้ ต้องไปปรับเปลี่ยนกันเอาเอง แต่ว่าน่าแปลกใจที่คอมโบที่ผมอยากจะแนะนำมีอยู่ในคอมโบที่เกมให้มาด้วย เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าจะให้แนะนำคอมโบแบบ basic basic เลย ผมก็คงอยากจะให้ไปดูคอมโบที่ 9 และเปลี่ยนจาก While Standing 2 เป็น Down Forward 2 ก็ใช้งานจริงได้แล้วครับ จริงๆ While Standing 2 ในแบบตัวอย่างก็ใช้งานจริงได้อยู่แล้วนะ Down Forward 2 4 3 Down 2 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย1บวก2แล้วจบด้วย 2 1 4 จะได้ 63 damage ก็ไม่แย่และก็ไม่ยากด้วย คอมโบต่อไปก็มาจาก Up Forward 4 Up Forward 4 Down Forward 3 Down Forward 1 Down 2 3 เข้าลิฟต์ Tornado ด้วย1บวก2แล้วจบด้วย Forward 2 1 4 คอมโบนี้อาจจะดูคล้ายๆกับคอมโบที่ 10 แต่ว่าของผมนั้นกดง่ายกว่า แล้วก็แรงกว่าด้วยได้ 71 damage จุดที่ยากในคอมโบนี้น่าจะเป็น timing ในการกดช่วงแรกๆ ถ้ากดช้าไปคอมโบก็อาจจะหลุดทันที เพราะฉะนั้นฝึกกดให้คล่องนะครับ แล้วเนื่องจากมีการอัปเดต 1.05 ทำให้ Azucena มีคอมโบใหม่ที่ง่ายเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนนิดหน่อยก็คือ Back Turn 3 ทำให้ต่อคอมโบได้และได้แรงขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่า Down Forward 2 4 1 เข้า Back Turn 3 เข้าลิฟต์แล้ว Tornado ด้วย 4 1 2 จบด้วย forward 214 คอมโบนี้จะเป็นการเพิ่ม back turn 3 เข้ามา ซึ่งปกติก็เป็นท่าที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว พอสามารถใช้ในคอมโบได้ก็ทำให้คอมโบเพิ่มความแรงเข้าไปอีกนิดนึงทำให้คอมโบจาก down forward 2 มี damage ถึง 66 damage และกดไม่ยากก็ฝึกคอมโบนี้ไว้ก็ไม่เสียหายครับ นอกจากนี้เนื่องจากตัวเกมมีคอมโบมาจาก Counter Hit Back Turn 1บวก2ผมก็มีตัวอย่างมาให้เหมือนกันครับ Counter Hit Back Turn 1บวก2เข้า Back Turn เองด้วย Back 3บวก4 Back Turn 3 เข้า Lift 4 1 Down 2 3 เข้า Lift Tornado ด้วย1บวก2จบด้วย Forward 2 1 4 จะเห็นได้ว่าเข้า Stance เยอะแยะเต็มไปหมด แต่จริงๆ แล้วนอกจากกด Back Turn 3 เองแล้วที่เหลือก็กดกันต่อๆไปเลยครับ มันแค่ดูยุ่งยากเฉยๆ พอกดจริง ๆ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น มันดูยุ่งยากเพราะชื่อ stance เนี่ยแหละครับ คอมโบนี้จะได้ 78 damage ก็ถือว่าแรงกว่าที่ตัวเกมให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับ คอมโบ Azucena อาจจะมีความมึนๆสำหรับผู้เล่นใหม่ ด้วยการที่เป็นตัวละครที่มี stance พิเศษถึง2 stance แต่ถ้าอยากเล่นตัวนี้ก็ต้องจำให้ได้ครับ เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ถึงยังไงถ้าหากว่าจำได้กดคอมโบคล่อง ยังไงก็เป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นทุกท่านครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากให้มีออกมาอีกเรื่อยๆ ก็ลองกด Subscribe หรือไม่ก็กดไลค์ไปสักหน่อยก็ได้ครับ หรือจะคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะ แล้วผมก็มีเพจ Facebook ด้วย อย่าลืมไปตามกันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการกดคอมโบ Azucena สู้ๆครับ
กดคอมโบ Azucena แล้วอยากไปซดกาแฟเลยว่ะ